นี่ จะบอกไอ้ผู้กำกับไอ้สภ.ไอ้นะตำรวจเนี่ยมึงดูดิ มันอย่างโง่นะเว้ยเนี่ย ทางเข้าบ้านสะเดาหนองคูไปเนี่ย ดูดิไฟมันโดนตัดสายไฟ เพราะอะไรพวกปล่อยขี้ยา แม่งตำรวจไม่ทำงานหาเลยนี่ดูดิเปิดดูดิ เนี่ย ดูดิตำรวจมึงอยู่ไหนวะ มึงมาดูสิ โอ้นี่คนลักสายไฟ มึงแดกเหล้าเนี่ยพวกตำรวจไอ้ตำบลเนี่ยมึงมาดูดินี่ ฮะ
ใต้สะพานลอย
แม่งระยำหมาเลยนะเนี่ย ลักสายไฟ เปิดไฟก่อนจอดดิ
สายไฟมันอยู่ใต้สะพานลอย
เนี่ยจอด มึงให้ประชาชนจับปืนขึ้นมาสู้อ่ะ ฮะ เฮ้ยตำรวจ
เนี่ยตรงนี้มัน
มึงช่วยมาทำงานหน่อยเว้ย แดกภาษีประชาชนน่ะมึงมาดูหน่อยอย่าพากันแดกแต่เหล้ากินแต่เบียร์ นะไอ้เวน นะเนี่ยมึงดูดินี่ โอ้โหมันลักสายไฟ ระยำหมาเลยนะเนี่ย นี่กูแม่งต้องออกมากำจัดพวกไอ้เร็วๆเพราะหมาเองยิงหัวกระบาลมันทิ้งเลย ลักสายไฟ ระยำจริงๆเลยเนี่ย นะไอ้ผู้การมึงสั่งลูกน้องมึงนะเว้ย นะ ไอ้ผู้การมึงรบกวนสั่งลูกน้องหน่อย นะในการตรวจตรา ไอ้พวกลักสายไฟได้เนี่ยคือใครรู้ไหม ไอ้พวกขี้ยา แขกขับไปด้วย โอ้ยเร็วระยำหมาเลยเนี่ย ไม่เคยเอามาตรวจตาหาอะไรเลย ไอ้เงินค่าน้ำมันกูจ่ายไปนั้นเดือนหนึ่งเท่าไหร่วะ มึงขับรถมาบ้างดิวะ ฮะ เนี่ยดูดิ ไปดูหน้าที่นาเรานี่
สุดสายแล้วสุดสายแล้ว
โอ้ยสุดสายเลย ลักสายไฟ
จุดเก่าเลยจุดเดิม
ดูดิ บ้านกูเปิดไฟไว้ เร็วระยำเลยเนี่ย นี่นะ นี่ทางเข้าบ้านสะเดานะตำบล โพชัยนะ ตำรวจ มาดูหน่อยเว้ย นะ นี่คือการปล่อยปละละเลยให้โจรเป็นใหญ่ ไอ้ขี้ยาแม่งก็เยอะ กูก็ยิงปืนแม่งทุกวัน ไล่ขี้ยา นะ ฝากผู้การนะเว้ย แดกเงินเดือนภาษีประชาชนเนี่ยสั่งลูกน้องหน่อย ให้มาทำงานทำการหน่อยดูดิ ฮะ ค่าน้ำมันน่ะ ค่าหน่วยงานสืบน่ะไอ้พุ่มกับมึงจะแดก นะมึงต้องจ่ายลูกน้องมาให้มันออกมาตรวจตา มึงดูดินี่ ไฟมืดปึ๊ดตื้อเลยนี่ ไฟบ้านอื่นเขามีสายไฟ แต่บ้านกูแม่งสายไฟโดนลัก ดูดินี่ ขี้ยาเต็มบ้านเต็มเมือง นะถ้าไม่อยู่แม่งตำรวจแม่งย้ายหนีหมดเลยเดี๋ยวเอาตำรวจอื่นมาอยู่ นะเอาคนอยู่เอาบึงกาฬเอาหนองคายเอาที่มาอยู่นี่ กรุณามาดูด้วยนะเว้ย นะ นี่ฝากผู้การนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้โทรหาว่ามันต้องมาช่วยกันนะ ไม่ใช่ว่าเนี่ยนี่หมายืนอยู่นี่เอาหมามาเฝ้าเลยวะ ไอ้เงินค่าน้ำมันเขาจ่ายมาเนี่ยให้ตรวจตรา ก็เติมน้ำมันมึงออกมาตรวจหน่อยบ้าง เนี่ยขับรถผ่านบ้าง ไม่ใช่นอนกกเมียอย่างนั้นนะเว้ย นะจะฟ้องกูก็สู้นะเว้ย ไม่ได้กลัวนะ เนี่ย ดูดิ ไฟดับแม่งสายเลยไปกลับรถหน้า บ้านสะเดา ไอ้พวกเวรตะไลนี่ก็ปลูกต้นไม้ ริมทางที่หายไววอดเลย วันนี้บ้านสะเดาหนองคูก็คนตายอีก ไฟยังมีเลยนี่ไฟมึงอายเขาไหมนี่ ฮะตำรวจมึงอายเขาไหมนี่ ด่าตำรวจด่าดิว่ามึงที่มาตรวจตาจับกลุ่มมึงให้ทนายอย่างกูเนี่ย โจรอย่างกูไปจับคนร้ายเลยวะ พวกมึงทำงานบ้างเว้ย นะ โอ้ แม่งลักสายไฟ เนี่ย อบต.มาถึงอีกแม่งพอตุ้ยก็เอาไฟมาให้ นี่วัดบ้านสะเดานะ แต่มึงดูนี่วัดนึงวัดนี่นะ ยังกลัวคนขโมยเนี่ยมึงปิดประตูวัดเลยนี่ คิดดูดิ ฝากผู้การรองผู้การ มาดูหน่อยนะ เพราะว่าขี้ยามันเยอะเหลือเกิน ไอ้กัญชาไม่หาอะไรขี้ยายาบ้าแม่งเยอะเลย ไอ้ตำรวจคนไหนแม่งมันอยู่เบื้องหลังนะ ให้คนเอายาบ้ามาขายเขามันชิบหายเจ็ดชั่วโคตรเลยนะเนี่ย พวกนี้แม่งเลวระยำหมาเลยเนี่ย นะ ปล่อยอย่างนี้ไม่ได้นะเนี่ย ไฟดับ โอ้ มันลัก กล้องวงจรปิดมีหรือเปล่าไม่รู้ ดูพี่น้องดูดิครับดูดิครับ นี่ประเทศไทยนะ ไอ้รัฐบาลเฮงซวย รัฐบาลมาหมา เลวระยำ มึงฟ้องมารัฐบาลมาหมาไม่รู้อ่ะด่ารัฐบาลน่ะ แม่งรัฐบาลก็สั่งตำรวจเลยเว้ย นะตำรวจอยู่ไหนเว้ย มึงแม่งหาเจ็บเงินไอ้ซวยอยู่ไหนวะ มึงมาจับดินี่พวกขี้ยาเนี่ย นะ มาลักสายไฟ ทางเข้าบ้านกูแม่งบ้านกูแม่งไฟดับเลยนี่ เลวระยำเลยนะนี่ โอ้โหนี่มีแต่เสาไฟ ไฟไม่มี โอ้เลวระยำจริงเลย นะฝากผู้การนะครับ นะ ดูให้หน่อยดูให้หน่อยนะ เป็นผู้การนะครับสั่งมาหาผู้กำกับสั่งมาหาไอ้พวกตำรวจ มึงอย่าขี้เกียจขี้ค้านนะเว้ยมาตรวจตราไอ้เงินค่าน้ำมันภาษีประชาชนจ่ายไปก็เอามาตรวจเขาบ้าง มันเปิดไฟ ตำรวจวิ่งไปวิ่งมามันก็จะได้กลัวตำรวจบ้างไม่ใช่แม่งนั่งแดกแล้วเล่าอยู่นั้นตำรวจนะ มาดูบ้างนะ เนี่ย นี่ความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน มึงมาดูบ้าง ตำรวจ นะ มาดูบ้าง เรื่องสวยกูรู้แม่งทั้งหมดแหละกูแฉมึงให้กูแฉไหม นะ เอาแค่นี้ว่ามาตรวจตราเนี่ยให้เขาเนี่ยดูดิโอ้ยไฟดับ มีแต่เสาไฟแม่งไฟไม่มา แม่งกูบ้านกูก็ เนี่ยต้องใช้โซลาร์เซลล์เนี่ย ขอลงก่อนเว้ย โอ้ เนี่ยนี่ไฟโซลาร์เซลล์นะเว้ย เนี่ย ดีมีไฟนะ เย็ดเลยนะเนี่ย ต้องด่าตำรวจสิวะไม่ด่าใครด่าตำรวจอ่ะ ฮะ ไม่ด่าหมา ด่าตำรวจมีปัญหาไหม แกล้งจับกูดิ ไฟดับดับเพราะว่าแม่งคนมาขโมยสายไฟ เนี่ย เอาผู้การ ฟังนะผู้การนะ ไม่จะเป็นผู้การก็ลาออกไปไปทำงานอย่างอื่น ไม่เคยกลัวใครประเทศไทยเนี่ยนะ ดูนี่แม่งกูนี่ ไฟดับ แม่งไอ้โจรก็โจรแม่งมาลักสายไฟแม่งรำคาญไง ชั่วจริงนะ เด็กขี้ยามันเยอะไง เนี่ย ไฟดับ มันลักสายไฟตั้งแต่สะพานมาเนี่ย เนี่ยดูดิ โอ้ เร็วยำเว้ย เขาด่าตำรวจด่าได้ทำไมอ่ะมีปัญหาเหรอ มันจะมายิงกับกูตำรวจอ่ะฮะ แม่งเอ้ยอ้าวฝากผู้การ